ผู้ประกอบการนะฮะเกษตรกรจังหวัดลพบุรีครับเป็นเกษตรกรผู้ปลูกผักบุ้งจีนนะฮะซึ่งเป็นอาชีพในฝันปลูก 20 วันก็ได้เงินจากพืชหมุนเวียนเป็นรายได้เสริมนะครับพร้อมต้อนรับเทศกาลกินเจครับ ช่วงเทศกาลกินเจหรือประเพณีถือศีลกินผักนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันขึ้น1ค่ำเดือน9นะครับของทุกปีซึ่งช่วงนี้เกิดฝนตกชุกน้ำท่วมกระทบกับเกษตรกรที่ทำอาชีพปลูกผักขายนะครับก็ทำให้เกษตรกรบางรายเนี่ยต้องหยุดทำแปลงผักชั่วคราวแต่ที่จังหวัดลพบุรีครับนายรัฐพลธุระพันธ์ในอำเภอเมืองลพบุรีได้ลงพื้นที่เยี่ยมชมเกษตรกรตัวอย่างนะครับในการปลูกผักบุ้งจีนของครอบครัวนายไพรัตน์แก่นแก้วและนางเพ็ญจันทร์แก่นแก้วนะครับซึ่งอยู่บ้านเลขที่ 25 หมู่ที่ 2 ตำบลพรหมมาศอำเภอเมืองลพบุรีครับซึ่งทำอาชีพการเกษตรด้วยการปลูกผักบุ้งจีนเป็นรายได้เสริมบนพื้นที่ 3 งานจำนวน 4 แปลงปลูกนะครับโดยแต่ละแปลงครับเกษตรกรก็จะทยอยปลูกแบบหมุนเวียนห่างกัน 8 วัน สามารถเก็บผลผลิตในแต่ละแปลงได้ 200 กิโลกรัมใน 1 แปลงก็ทยอยเก็บขายนะครับทุกวันทำให้สามารถเก็บผลผลิตออกสู่ตลาดได้ทุกวันแม้ว่าหลายพื้นที่จะประสบปัญหาอุทกภัยนะครับพืชผักหลายชนิดมีการปรับตัวขึ้นมีราคาแพงขึ้นแต่ที่นี่ครับถือว่ายังขายในราคาเดิมนะครับก็สามารถส่งขายส่งตลาดสดเทศบาลเมืองลพบุรีได้ทุกวันโดยไม่มีการปรับราคา ก็เป็นเพราะอาชีพที่สร้างรายได้ให้กับครอบครัวมาอย่างยาวนานซึ่งจุดเด่นของผักบุ้งจีนนะครับเป็นพืชที่ปลูกง่ายโตเร็วมีระยะการปลูกไม่ถึงเดือนเนี่ยก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วนะครับและผักบุ้งจีนเนี่ยก็ยังเป็นพืชที่สามารถเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปีอีกด้วย ผักบุ้งจีนเป็นพืชที่นิยมบริโภคภายในครัวเรือนเนื่องจากว่าเป็นพืชที่หาซื้อได้ง่ายด้วยครับ
ทางด้านนายรัฐพลธุรพันธ์นายอำเภอเมืองลพบุรีนะคะได้บอกว่าการปลูกผักบุ้งจีนของเกษตรกรรายนี้นะคะยังถือว่าเป็นพืชที่หมุนเวียนได้ตลอดในช่วงถือศีลกินเจค่ะและยังขายในราคาคงเดิมไม่มีการเอาเปรียบผู้บริโภคสามารถเก็บผลผลิตได้ออกจำหน่ายได้ในทุกวันนะคะวันละ 20 กว่ากิโลกรัมราคาจำหน่ายขายส่งกิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ มีรายได้เฉลี่ย 500-600 บาทต่อวัน หรือเดือนละ 15,000 บาทถึง 20,000 บาทต่อเดือนค่ะ จึงสามารถเป็นต้นแบบนะคะของเกษตรกรและเป็นองค์ความรู้ที่ประชาชนสามารถนำไปเป็นแบบอย่างได้เป็นอย่างดีอีกด้วยค่ะ ด้านนายไพรัตน์แก่นแก้วเกษตรกรผู้ปลูกผักบุ้งจีนมากว่า 50 ปีนะคะ ก็ได้กล่าวว่าขั้นตอนในการปลูกผักบุ้งจีนจะต้องมีการเตรียมดินและตากดินทิ้งไว้ 15 วัน หรืออย่างน้อย 1-2 สัปดาห์ค่ะ ก่อนจะไถพรวนดินอีกครั้ง ก่อนจะหว่าน เมล็ดผักบุ้งนะคะรดน้ำเช้าเย็น การรดน้ำเนี่ยต้องคอยสังเกตดูด้วยสายตาค่ะ ไม่ให้ดินแฉะเกินไปในช่วง 7 วัน ก็เริ่มให้ปุ๋ย การให้ปุ๋ยก็ประมาณ 2 ครั้งในช่วง 7 วันและ 14 วัน เมื่อครบ 18 วันก็สามารถเก็บผลผลิตออกจำหน่ายได้นะคะ โดยราคาจำหน่ายกิโลกรัมละ 20 บาท โดยจะทยอยเก็บขายวันละ 20 กิโลกรัม ก็สามารถเก็บขายได้ทุกวัน มีรายได้เดือนละประมาณ 15,000 บาทค่ะ